ด้านอบจ.สงขลาก็มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่กรมสมเด็จพระเทพค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีและมีประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมสำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาและเมื่อวานนี้มีการปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยลงสู่ทะเลสาบสงขลาจำนวน สอง ล้านตัวโดยจะปล่อยแหล่งละ ห้าแสน ตัวจุดแรกปล่อยลงสู่ป่ากงกลางวัดบ่อปาบตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจุดที่สองบริเวณท่าน้ำริมเลวัดป่าขาดตำบลป่าขาดอำเภอสิงหนครจุดที่สามที่ท่าน้ำโรงเรียนบางไหนตำบลปากรออำเภอสิงหนครและจุดที่สี่ปล่อยบริเวณกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระพงหมู่เก้านะคะตำบลเกาะยออำเภอเมืองทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณพันธุ์กุ้งแชบ๊วยในแหล่งน้ำธรรมชาติและเป็นการส่งเสริมอาชีพประมงซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณโดยรอบทะเลสาบสงขลา
นอกจากนี้ครับยังได้เปิดโครงการมหกรรมของดีเมืองหาดใหญ่ที่บริเวณสนามสี่แยกสะพานดำอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวโดยด้วยการนำวัฒนธรรมและผลิตภัณฑ์ประจำถิ่นที่โดดเด่นเช่นวัฒนธรรมด้านอาหารการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสินค้าหัตถกรรมและการนวดแผนไทยและการแสดงพื้นบ้านซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันครับกำลังเจรจากับห้างเซ็นทรัลห้างโรบินสันและห้างโลตัสเพื่อขอพื้นที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรนำผลผลิตการเกษตรมาจำหน่ายเพื่อผู้บริโภคจะได้ซื้อสินค้าจากเกษตรกรโดยตรงในราคาที่ถูกและมีคุณภาพ ส่วนวันนี้ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เปิดโครงการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับระหว่างวันที่ เก้า เมษายน ถึง สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณหาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน แปดสิบเก้า ทีมแบ่งเป็น สาม ประเภทประกอบด้วยประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและประเภทประชาชนนะครับโดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากส่วนราชการและภาคเอกชนเป็นอย่างดีครับโดยกิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กเยาวชนและประชาชนแล้วนะครับจะเป็นการยกระดับมาตรฐานและก็พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลชายหาดในการรองรับการส่งเสริมเมืองกีฬาของจังหวัดสงขลาและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดสงขลาด้วยครับ